อุตส่าห์ไปเสมอพี่ๆมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้ไปเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมโอ้โห แพ้สบายเลยไม่มีอะไรเลยนะฮะเล่น ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ อู๊ดดี้มากๆนะหรือแปลเป็นไทยก็ หมูมากหมูเหลือเกินนะฮะ สิ่งที่คิดไว้นะก็คือแมนยูเล่นแบบเน้นผลนั่นแหละ คือไม่ถึงกับ จอดรถบัสนะฮะไม่ถึงกับเอารถบัสไปจอดไม่ถึงกับอุดประตู ไม่ถึงกับการอ่าไม่ถึงกับตั้งเกมรับเต็มตัวก็เล่นแบบค่อยๆเล่นเรื่อยๆเนิบๆดับนาบ นะขึ้นขึ้นไม่ได้ก็ ถอยกลับมาเซตใหม่ถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาเกมก็จะ ช้าๆค่อยๆขยับไปข้างหน้าทีละนิดทีละหน่อย นะ เวสต์แฮม เขาก็ไม่ได้กล้าผีผามบุกไม่ได้วู่วามอะไรมากเกมมันก็เลยดูน่าเบื่อในครึ่งแรกนะแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเกมรุกของแมนยู ต้องบอกว่ามันทื่อมาก ใช้คำว่าสากกระเบือได้เลย ไม่มีรูปแบบไม่มีระบบนะไม่มี ไอเดียไม่มีความหลากหลายในการเข้าทำเลยคือ พอบอลไปข้างบนก็ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมต่างคนต่างเล่นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป นะครับมันก็ไม่มีอะไรเวสต์แฮมก็เห็นแล้วว่า เกมรุกแมนยูนี่โอ้โหเป็นมีดก็หั่นอะไรไม่ออก เพราะนั้นครึ่งหลังเขาก็เลยเพิ่มยกระดับเกมรุกเขาขึ้นมา แล้วก็แมนยูนี่ไปพลาดจนได้นะครับประตูแรกเนี่ยบรูโน่ไม่ยอม ตามตัวประกบอย่างจารอดโบเว่นถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าในกรอบเขตโทษเนี่ย เกมรับของแมนยูผู้เล่นกองหลังนะหรือมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยมาร์คคู่นะฮะประกบตัว ทุกคน แต่โบเว่นเนี่ยเขาสอดขึ้นมาจากนอกกรอบเขตโทษแล้วพอบรูโน่ไปทิ้งตัวประกบเขาก็เลยมีตัวว่างนะครับก็ทำประตูขึ้นนำได้พอขึ้นนำได้ผมก็รู้แล้วล่ะ นะว่าชะตาของแมนยูที่จะกลับมาเนี่ย คงยากแล้วล่ะโอกาสแพ้เนี่ยมันสูงกว่าโอกาสที่จะมีชีวิตรอดกลับออกมานะแล้วก็ สิ่งที่ น่ารันทดท้อคือเอริกเทนฮาก วางแผนให้ลูกทีมเนี่ยเล่นเพื่อไม่แพ้ ไม่ใช่เล่นเพื่อชนะ นะครับเล่นเพื่อไม่แพ้ไม่ใช่เล่นเพื่อชนะอย่างเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลเนี่ยพอเข้าใจได้นะครับว่าทำไมต้องต้องเอารถบัสไปจอดทำไมต้องเล่นเกมรับแบบเต็มรูปแบบสักขนาดนั้น คือต้องการผลเสมอ แต่เกมเนี้ย นะเกมล่าสุดที่ถูกค้อนทุบหัวแบะตายอนาถเนี่ย นะเล่นเล่นเพื่อไม่แพ้ และทำไม่ได้ด้วย สุดท้ายก็ผิดพลาดนะฮะสุดท้ายก็หลุดสมาธิ นะทั้งสองลูกเลยลูกแรกนี่ ไม่มีวินัย นะหลุดสมาธิไม่ตามตัวประกบลูกสอง คอบบี้ไมนูก็ เลินเล่อไปนิดนึงประมาทไปนิดนึงนะฮะปล่อยบอล คิดว่าจะจับบอลอยู่แล้วพอ พลาด เขาลงโทษได้ในขณะที่เวลาเวสต์แฮมพลาดเนี่ยอย่างเห็นจังหวะในครึ่งแรกเนี่ยเขาจ่ายบอลพลาด หลุดเหมือนกัน แต่แมนยูลงโทษ เวสต์แฮมไม่ได้พอแมนยูพลาดเวสต์แฮมลงโทษได้นี่คือความแตกต่าง ก็ดูแลมืดมนนะไม่มีอนาคตอนางออะไรเลย ก็ เป็นการ ส่งท้ายปีนะฮะเดี๋ยวเจอแอสตันวิลล่าอีกเป็นการส่งท้ายปีที่ น่าท้อแท้ และผิดหวังครับ